สวัสดีครับพ่อเปลี่ยนครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยู่ทางพุ่นเด้อ
ครับ ครับมื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางของคุณพ่อเปลี่ยนครับงวดของวันที่1ตุลาคม66ครับมื้อนี้คุณพ่อก็ว่าคุณพ่อฝันดีเนาะพ่อเนาะครับ
โอ้เรียกว่าฝันต้นของว่าสิเล่นลอตเตอรี่แล้วงวดนี้ตื่นขึ้นมาเขียนไว้
ครับ ครับอ๋อก็คือว่างวดนี้พ่อก็สิจัดเต็มคือกัน
ว่าสิแจ็คใบอยู่ไหนนี่เอาไว้
ครับครับ เพราะว่าเห็นพ่อบอกว่างวดนี้ฝันแปลกกว่าซุงวด
เออแมนอยู่
ครับแล้วก็ค่อนข้างที่สิมั่นใจในตัวเลขที่ฝัน
ก็
ครับ
คือพอฝันจังซี่
ครับ
ฝันว่าไปดำนารับจ้างอยู่ ไปก็ไป ดำอยู่นั่นสี่คนเนาะ
ครับ
ก็ดำหน้าอยู่สองหลอกดำไปดำหน้าแล้วปุ๊บมีหมอหนึ่ง เพิ่นก็มาเลี้ยงงัวอยู่แถวนั้นแหละ เพิ่นก็บอกว่า ไอ้ค่ายขอยืมเงินเจ้า7,000เด้อขอยบ่ให้ได้เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยเจ้าของว่าเออก็เสยไว้ก็ดำหน้าไปเรื่อยๆล่ะ ก็พากันดำหน้าไป รับจ้างเขาไปเรื่อยๆ ดำไปโดนจนแล้วหน้าสองหม่องล่ะ ก็พากันไปนั่งเถียงบัดนี้
ครับ
เพิ่นก็เข้ามาเถียงเฮือนนั่นละ ก็เลยเพิ่นมานั่งปุ๊บ ก็เลยเจ้าของว่าห่วยมึงบ่ให้กูบ่ก็จับว่าบักจกตีหัวเพิ่นเลย
ครับ
ตีหัวเพิ่น มึงบ่ให้กูบ่ว่า บัดนี้เพิ่นก็แล่นไปโอ้ให้อยู่เพิ่นว่าแล่นเป้างัวเพิ่นกลับบ้าน
ครับ
เออแต่มึงบ่ให้กูนะมึงละว่า
ครับ
เพิ่นก็ฮ้องมาให้อยู่ให้อยู่เพิ่นก็เอางัวไปนะ
ครับ
ไปก็ไปเด้บัดนี้ก็จะ
อืม
พากันนั่งอยู่ในเถียงกับเจ้าของนาเพิ่น เพิ่นก็ว่ามาเด้อกินข้าว ก็ฝันบ่ยาวปานใดดอกมากินข้าวพากันกินกินแล้ว
ครับ
ตื่นนี่ก็เลยตื่นเลยบัดนี้
โอ
ก็เลย้ตื่นฝันบ่ยาวดอก
ครับครับ
ก็เลยตื่นขึ้น ก็เลยพอมาตีซาว่าบักโจกนี่ก็เจ็ดอยู่แล้ว
ครับ
ตีหัวนี่ก็หัวก็หาอยู่แล้ว
ครับ
จับบักโจกมาตี หัวก็เลยพอให้ซะนี่ละสองหางนี่ละมันบ่หลายก็พอก็มั่นใจอยู่ละนี่
ครับ
ให้ตัดใส่เอาเด้อ แล้วแต่ผู้มากนี่เบิ่งเด้อ
อ่า พอตีใช้เลขนี่เนาะที่ให้ผมเขียน
นี่ละสองหางนี่ละ
750 0นี่คือ
ตามบัก7,000 7,000กับ
7,500
7,500ก็เลยตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งก็เอามาใส่
ครับแล้วก็ตรงกับเลขที่จอบกับ7
จอบกับเจ็ด
หัวกับ5
หัวกับห้า
อ๋อครับ
แล้วแต่สิมาเล่นดาวสองตรงสี่ก็ได้เด้
ครับครับ 750เนาะ ครับ แล้ว 885ล่ะพ่อ
ก็เลย บอกขึ้นให้มาใส่ตัวนี้บัดครับมันออกมากับตัวนี้ตัดศูนย์ออกไปนี่
อ๋อก็คือ85กันไว้อีกตัวหนึ่ง
85กันไว้ตัวหนึ่งขึ้นให้แต้มหนึ่ง
ครับ ส่วน750นี่ก็อย่าลืมตัดนำแน่ เนาะพ่อเนาะอาจสิเป็น70
แมน งวดวันที่16บางนึงนี่บางทีน่ะฟันไหน14มันขึ้น2แต้ม
50 ครับ
ถ้าผู้ใดเล่นเป็นก็ลงมา12ก็ตึงคือกันมัน
ครับ แล้วก็75เนาะพ่อ
แมน
อืมครับครับ
พอวันที่16บางนึงก็ฝันว่า เขาให้มุดน้ำแข่งกันเจ้าของก็ไปมุดน้ำได้ที่หนึ่งก็ได้หมูตัวหนึ่งก็เงิน14 บาท
ครับ
ก็ได้มาก็ได้14นั่นแหละ
อ
วันืที่ 16หนึ่งโอ้ว่า
ม
เจ้าของจะว่า
มันลงสองแต้มเนาะพ่อ
ลง2แต้มถ้าผู้ใดซื้อเป็นซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือเดือนบ่
อืม เอาลงหลายมันก็บ่ถึกแล้วพ่อ
แต่แล้ว
ส่วนมากเขาสิ ขึ้นแต้มเดียวลงแต้มเดียวเท่านั้นเวลาเขาซื้อเลข
ผู้ใดเขามีเงินเขาก็สิหมุนหาจังไดล่ะก็คือจังซี่ล่ะนี่750นี่ ถ้าตัดศูนย์ถิ่มตัวหนึ่งก็เอา00มาใส่อีกตัวหนึ่ง57แล้วก็00ก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมักหน้านี่จังซี่
อันใดครับอันใดครับ
ก็คือจังซี่ล่ะนี่ ก็เฮาเล่นสองโต้ก็ซื้อเอา5 57ถ้าผู้ใดเล่นอีกไปศูนย์หนึ่งก็00 00ก็ได้นี่เล่น00ก็ได้เล่นเลขสองโต้แล้วแต่ผู้ใดมักก็คือ มักขึ้นมักลงคือว่าล่ะ นี่ล่ะแล้วแต่คนมักก็ยังว่าก็เริ่มหูเมื่อกินข้าวแล้วก็หูเมื่อจังซี่ล่ะที่สามารถก็มาเขียนไว้ <laughs> เขียนไว้ซุงวด
อ๋อเขียนไว้ซุงวดเนาะ ครับก็คือว่าเงินที่เขายืมนี่เท่าใดนะพ่อ
7,000 7,000เงิน
เขายืมนี่7,000
7,000
อ๋อคือบ่แม่น7,500เนาะเมื่อกี้เว้าผิดเนาะ
บ่
คือ 7,000ที่ว่าพ่อไป
7,000
หน้า
ไปนาไปนำนารับจ้าง
ไปดำนารับจ้างแล้วก็มีคนคนหนึ่งเขาเนี่ยยืมเงินพ่ออยู่7,000เขาบอกว่าสิบ่ให้พ่อ
เพิ่น บ่ให้เพิ่นมาเลี้ยงงัวนั่นเพิ่นจูงงัวมาเลี้ยงบนพอดำนาใกล้ๆนั่น
ครับ ครับครับแล้วพอพักเที่ยงพอดีเขามา
พักเที่ยงพอดี
ตรงกระท่อม
เขามาเลี้ยง
พ่อก็เลยโมโห
เครียดให้เขา
ครับก็เลยเอาจอบเนี่ยตีหัวเขาแตก
ก็ เขามานั่งหมู่กันเลยเจ้าบอกโจมมาตีเลยตีเขาก็แล่นไปเขาว่า สิให้อยู่ดอกเขาว่านะ
อ๋อเขาสิให้เงินคืนอยู่
สิให้เงินคืนอยู่เขาว่า
ครับครับ
เขาก็ฮ้องแล่นไปแล้ว แล่นไปเป่างัวเขาไป เขาก็กลับพอดีเฒ่าเจ้าของเถียงแล้วว่าบ่ได้กินข้าวก็เลยหูเมื่อเลยบัดนี้
ครับครับ ทีนี้พ่อก็เลยตีตัวเลขให้ว่า750คือเอาบอกจอบตีหัวเขา
จอบกับเจ็ด
จอบกับเจ็ด หัวกับห้า
จับกับเจ็ดอยู่แล้วหัวกับห้านี่
ครับ ศูนย์ศูนย์นี่คือเอามาจากจำนวนเงิน 7,000
เอามาจำเงิน7,000
ครับศูนย์มาใส่เพราะว่า7ก็มีอยู่แล้วก็เลยเอาศูนย์มาเติมใส่หานี่นำครับ
แม่น เติมใส่ แล้วแต่ผู้ท่านผู้ชมเพิ่นมักเด้อ
ครับ
ต้องเอา
เพราะว่าแต่ละคนก็ตีตัวเลขบ่คือกันเนาะพ่อเนาะแล้วแต่ความเชื่อ
บ่คือกันแม่นอยู่บ่คือกัน
ความเชื่อเผยความเชื่อมั่นครับ
แม่น
ครับ
บาดกันเลยตัวนี้เอามาขึ้นให้แต้มหนึงนี่
เลข 85
85นี่ล่ะตัวรองไว้สำรองไว้
กันไว้ ครับครับ
สำรองไว้ลองเบิ่ง
อืม ครับก็ฟังแค่สั้นๆเนาะพ่อัเนาะ
ส้นๆบ่ยาว
ครับก็
ในคนไปนำหน้ารับจ้างมันก็เหมือน
ครับครับในงวดนี้นี่พ่อเปลี่ยนนี่ฝันแค่ฝันเดียวนี่บ่ครับ
นี่ละ
ที่ว่าฝันจำได้ชัดเจนที่สุด
ที่สุด
อ๋อที่สุดแล้วเนาะ
แม่น
คือเฮาเลือกฝันที่ว่าเฮาคิดว่าน่า
เรียกเอา ตัวจำดี
ครับตัวเลขน่าสิมาเนาะ
แม่น
ครับ โอเคครับพ่อ
ตัวใดบ่จำบ่ใครเอานะ
อืมครับครับ
ตัวนี้มันจำได้แม่นเลยว่า
ครับ
แล้วลองเขียน
ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อ
แม่นบ่ยาวดอก
ครับ ท่านผู้ชมครับลองพิจารณาเบิ่งครับแนวทางความฝันของคุณพ่อเปลี่ยนครับงวดของวันที่1ตุลาคม66ครับท่านผู้ชมก็ซอยคุณพ่อตีตัวเลขเบิ่งนำแน่ครับเพราะว่า
เออ
บางครั้ง เนื้อหาความฝัน
แม่น
คนฝันอาจสิตีตัวเลขบ่ได้แต่คนเบิ่งอาจสิตีตัวเลข
อาจสิตีเป็น
แม่นครับก็พิจารณาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาหลายๆนะครับซอยกันตีซอยกันแก้ในช่องของเขยอีสานใต้ครับมีตัวเลขดีเด็ดๆตัวใดครับ
คอยคิดคอยชมเบิ่งเอา
คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ฝนก็ตกแดดครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะพ่อฝนก็ตกแดดก็ออกเนาะ
แม่น
ฝนนี่ตกตั้งแต่มื้อคืนครับท่านผู้ชมแล้วก็ตกเรื่อยๆทั้งหยุดทั้งตกแล้วก็ตอนนี้ก็มีแดดออกแห้ง
โอ้ นี่ละ มันสิเริ่มจากวันที่1ถึงวันที่7นี่แหละเดือนตุลานี่แหละฝนสิมาแห้ง ท่วมเลยล่ะข่าวเขาบอก
อืม ครับครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนำแน่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้วระวังแท้ๆน้ำไหลน้ำหลังอย่าไปลงเด้ออันตรายว่านอกวันแฮนระวังแท้ๆ
ครับ
ป้องกันไว้แน่เห็นน้ำไหลป้าไหลไปสัญญนเห็นลงไปของขาของลงน้ำได้
ครับครับ
เสร็จได้
เอาพ่ออวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับสำหรับงวดนี้ครับพ่อ
ท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่งก็ให้โชคให้มันเด้อให้มีร่ำมีรวยในกันทุกๆเฮงๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อให้ร่ำให้รวยกัน
ครับ ครับ
อย่าไปหลายอย่าเฮ็ดเหรียญอันนี้น้อยๆแน่
ครับตัวเล
อย่าไปเฮ็ดมันหลาย
ขของพ่อคือตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
นี่ละสองหางนี่ละสำนั้นละ
นี่ครับ 750กับ85ครับท่านผู้ชม
แม่นแล้วแต่ใครอยากได้ใส่00นำก็ได้
ครับ ครับ
นั่นแหละ
ครับ00ฝากไว้อีกตัวหนึงบ่พ่อ
ฝากไว้ตัวหนึ่ง
ครับครับเพื่อมา
ถ้าเพิ่นได้ฟังในคลิปในหยังก็ใส่เอา
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับขอบคุณครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ก็ได้ พ่อกับคนพิการละ